วันนี้จะแกงมะละกอจ้า มีดก็พอมีดเลยเนาะ จะแกงมะละกอกับไก่จ้า มะละกอก็สุกด้วย ถ้าสุกก็มันจะหวานหวานจ้ะ ก็ดีแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำตาล มะละกอนี่กรอบ
ต้องการปลานิลทำกับข้าว ออกมาทางขวามือได้นะครับ ปลานิล ปลานิลสดๆ ใหม่ๆ ตัวใหญ่ๆ สดๆ เลยนะครับ ปลานิล
เอาแต่ช่วงอันนี้จ้ะ ช่วงข้างนอก ข้างในมันจะเริ่มสุก มะละกอนี่กรอบนะ ถ้าตำนะ อร่อย วันนี้จะแกงมะละกอจ้า จะแกงมะละกอจ้า